มื้อนี้มีแนวกินมาฝากอีกแล้วเฝ้ามาเอาเด้อเอาไว้นี่
เสียงไผวะ ไปตัวนึง เดี๋ยว ยายตอนนี้มันกับปีหนึ่งเอาดิผมอยากกลับบ้านไหม
กลับบ่ได้กลับบ่ได้กักตัวยังบ่ทันพอ
เขากักตัว14 มื้อเองดิ
เอ้าติ ก็บ่บอกยายเนาะยายวัน14 ปี
ว้าย อัน14 ปีผมก็เฒ่าค่าเจ๋งหน้าตัว
โอ้กันสันมากลับบ้านเฮาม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 า เดี๋ยว ก่อนสิเข้าบ้านเขาต้องดีท็อกลำไส้ก่อนขาเชี่ย
ยังล่ะ
นี่เด้ขาเชี่ยขาเชี่ย
บ่กินดิ
ขาเชี่ย
ผมบ่มักเป็นได้นี่ บ่มักเป็นไดเด้ ยายเสียบ่ว่านี่ผมอยู่หน้าปีหนึ่งโคตรสงบดีเลยแนวกินก็บ่ได้หามีคนเอามาให้
มันบ่ดีจังไหนมีใจดีปานนี่เอาแนวกินมาส่งซุมือ ดีกว่านี้ก็แม่ซี่อยู่วัดพุ่นแล้วกินกินกิน
อ๋อ
บ่ต้องคิดอีหยัง
อ่ะ
หาเต็มที่เลยหมอ
ว่าจังสั่นติยาย
บ่ต้องเอิ้นยายดอก เอาตัวสนัดเลยเชียว
ว่าจังสั่นติหมอ ว่าจีขันกิน
เอาจังซี่ละหมอเอิ้นง่ายดีว่ะเต็มที่เต็มที่เลยหมอ เอาเชิ
จอน
ญ
เอ๊บ